สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่วิดีโอ training ชุดการเรียนรู้ Database ด้วยตัวเองสำหรับขั้นตอนนี้ครับเรายังคงอยู่ในเรื่องของ ER Model นะครับ เราจะทำความรู้จักในเรื่องของประเภทของ Attribute หลังจากที่เราได้มีการเรียนรู้ในเรื่องของ Entity นะครับ ซึ่ง Entity ก็จะเป็นสัญลักษณ์ที่ใช้ในการแทนทั้งรูปธรรมและนามธรรมนะครับในการออกแบบ Entity Relationship Model นะครับสำหรับขั้นตอนนี้เราก็จะเริ่มเข้ามาทำความรู้จักกับ Attribute หรือว่า คุณลักษณะหรือว่าคุณสมบัติของ Entity นั่นเอง ซึ่ง Attribute ก็จะประกอบไปด้วยนะครับ Attribute มีทั้งหมด 6 ประเภทนะครับ ประเภทแรกก็จะเรียกว่า Single Attribute นะครับ ประเภทที่ 2 ครับก็จะเรียกว่า Composite Attribute ประเภทที่ 3 ก็คือ Key Attribute นะครับ ประเภทที่ 4 ก็จะเป็น Single Value Attribute ประเภทที่ 5 ก็จะเป็น Multi Value Attribute และประเภทที่ 6 ก็จะเป็น Derived Attribute นะครับ ซึ่ง Attribute แต่ละตัวก็จะมี สัญลักษณ์ แล้วก็มีความหมายที่แตกต่างกันในการจัดเก็บข้อมูลของตัว Entity นะครับ เมื่อเรานำไปเขียนภายในระบบงานของ Entity Relationship Model นะครับ เราก็จะเห็นคุณลักษณะหรือคุณสมบัติของ Entity นะครับ ได้จากสัญลักษณ์วงรีพวกนี้นะครับ ก็คือ Attribute นั่นเองนะครับ ซึ่งเราก็จะเห็นได้ว่า Attribute แต่ละตัวนะครับที่บ่งบอกคุณสมบัติของ Entity นั้นจะมีรูปแบบการเขียนที่แตกต่างกันนะครับ ซึ่งในขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาเรียนรู้ว่าแต่ละประเภทของ Attribute ที่ใช้ในการบ่งบอกคุณสมบัติของ Entity นะครับสำหรับการออกแบบระบบงานฐานข้อมูลนั้น แต่ละประเภทมีความหมายแล้วก็มีการใช้งานยังไงในเรื่องของการออกแบบฐานข้อมูลครับ ขอบคุณครับ